ทุกวันนี้นะคะเราทุกคนใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดใช่ไหมคะสำหรับใครเนี่ยที่ใส่แว่นเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมก็คือแว่นอะเกิดฝ้าขึ้นมา ระหว่างที่เราใส่แมสค่ะถ้าใครที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะวันนี้หมอจะมาบอก3วิธีการแก้ไขแว่นเป็นฝ้าด้วยวิธีง่ายๆไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหมอพรรักษ์จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหินนะคะสำหรับใครที่ใส่แว่นแล้วมีปัญหาอย่างที่หมอบอกไปวันนี้นะคะหมอมีวิธีแก้ปัญหานี้มาฝากทุกคนค่ะง่ายมากนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่จะไปหาวิธีแก้ปัญหานั้นนะคะ หมอจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่าการเกิดฝ้าที่แว่นเนี่ยมันเกิดจากอะไรค่ะการเกิดฝ้าที่แว่นนะคะเกิดจากการที่ อากาศนะคะในบริเวณลมหายใจของเราที่ทะลุผ่านแมสขึ้นไปอะค่ะมันมีอุณหภูมิของอากาศเนี่ยไม่เท่ากันนะคะจากอุณหภูมิร้อนจากลมหายใจในร่างกายของเราออกไปสู่อากาศเย็นหรือว่าในขณะที่เราเนี่ยออกมาจากรถอะไรแบบนี้ก็จะเกิดฝ้าได้ง่ายกว่านะคะนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากใส่แว่นตาในช่วงเนี้ย โควิดก็กลัวไม่กล้าใส่คอนแทคเลนส์วันนี้นะคะหมอมี สิ่งที่จะมาบอกก็คือการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นโควิดนะคะยังไม่มีรายงานว่าอย่างนั้นดังนั้นสบายใจได้เลยก็คือสามารถที่จะใส่คอนแทคเลนส์ได้แบบสบายใจค่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับใครที่จะใส่คอนแทคเลนส์ก็จะต้องรู้วิธีการทำความสะอาด คอนแทคเลนส์อย่างถูกวิธีนะคะโดยเฉพาะรายเดือนค่ะแต่ให้ชัวร์ที่สุดนะคะก็สามารถใส่เป็นรายวันก็ได้นะคะเรามาเริ่มที่วิธีที่1กันค่ะวิธีแรกคือการใส่แมสให้กระชับ ที่สุดเท่าที่จะทำได้การกระชับแมสนอกจากจะให้โควิดเนี่ยไม่ติดแล้วแว่นก็ไม่เป็นฝ้าด้วยนะคะ วิธีการทำง่ายมากนะคะ มันจะใช้ได้เฉพาะกับแมสที่เป็นแบบนี้เท่านั้นแมสแบบนี้เรียกว่าแมสทางการแพทย์นะคะถ้าเป็นแมสผ้าเนี่ยจะกระชับค่อนข้างยากนะคะเวลากระชับเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วเราต้องเอาด้านที่มันเป็นลวดเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วเราก็กดลวดไปที่ บริเวณสันจมูกเพื่อที่จะให้แนบกับจมูกนะคะแล้วก็กดตรงนี้ให้มันแนบกับหน้าเรานะคะอันนี้เป็นวิธีแรกที่จะทำให้กระชับ แล้วก็อากาศเนี่ยมันจะไม่ออกจากปากเราไปสู่ข้างบนก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะ ผูกแมสให้เป็นน็อตนะคะแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป พันแมสให้เป็นน็อตอาจจะรอบหรือ2รอบอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยเนาะ คือกรณีที่เป็น knot อย่างเงี้ยเท่าที่หมอสังเกตดูอะแมสที่เป็นตัว surgical ตัวแมสทางการแพทย์เนี่ยมันไม่ได้แนบแบบทุกยี่ห้อนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยมันก็พอพันเป็น knot แล้วมันจะมีรูมากกว่าเดิมอันนี้ต้องดูเอา เพราะว่าแมสแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะไอ้ผ้าตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน อย่างอันเนี้ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันยังมีรูอยู่อะค่ะ มันก็พันไม่ได้อาจจะต้องแบบเหมือนพันเข้ามาใกล้อีกนิดนึง อันเนี้ยก็จะเป็น knot ค่อนข้างยากนะคะ แต่มันมีบางยี่ห้อที่พันเป็น knot แล้วก็พันได้เลย อันเนี้ยพันไม่ได้ ยี่ห้อนี้พันไม่ได้ อ่ะ ต่อมา วิธีนี้ง่ายไหมคะ ต่อมาวิธีที่2นะคะก็คือการที่ติดเทปกาวบริเวณแมส อันนี้หมอใช้บ่อยตอนที่หมอเข้าห้องผ่าตัดค่ะ เพราะว่าห้องผ่าตัดอ่ะมันจะมีการควบคุมอุณหภูมิ แต่บางทีเนี่ย เหมือนอุณหภูมิมันก็จะมีการเปลี่ยนกันบวกกับลมหายใจเรานะคะ กล้องที่ผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นฝ้าซึ่งอันตรายมาก หมอก็จะทำทุกเคสเลยนะคะ ก็คือใช้เหมือนเทปกาวอะค่ะ ที่เป็นเทปกาวอะไรก็ได้นะคะ ติดที่บริเวณบนแมสอย่างนี้ติดรอบไปเลยนะคะ มันก็จะทำให้อากาศเนี่ยมันไม่มีเปลี่ยนแปลงตรงแว่นนะคะ อากาศของตรงบริเวณตาก็จะเท่ากับอากาศบริเวณภายนอก อุณหภูมิอากาศก็จะเท่ากับบริเวณภายนอก อันนี้ก็จะไม่เกิดฝ้า อันนี้ง่ายแล้วก็ดี ต่อมาวิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายละ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเราใส่แมสใช่ไหมคะ ปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่แว่น เวลาใส่แว่นนะคะ ให้ขอบล่างของแว่นนะคะ มันทับไป บริเวณบนแมส อย่าให้แมสมันออกมาอย่างนี้ อย่าให้แว่นมันออกมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมเป็นฝ้าเลย แต่ถ้า เป็นฝ้าเลยเห็นไหมเป็นฝ้าเห็น แต่ถ้าตัวขอบล่างของแว่นนะคะ มันอยู่บริเวณ ตรง ใต้กับแมส อยู่ทับบนแมสเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่เกิดฝ้า อันนั้นคือ 3 วิธีง่ายๆนะคะ ที่ทำได้เลยที่บ้าน ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ สำหรับวิธีการใหม่แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ มันก็จะมีเลนส์แว่นตานะคะ เลนส์แว่นตาเนี่ยจะเรียกว่าเลนส์ anti-fog ก็คือการกันแว่นเป็นฝ้าค่ะ เขาก็จะเคลือบสารชนิดพิเศษนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดฝ้าของแว่น อันนี้ก็มีเหมือนกันถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อเลนส์แบบนี้มาได้ หรือว่าสารที่เป็น anti-fog มันจะเป็นแบบเหมือนสเปรย์ก็มีหรือว่าน้ำยาก็มีนะคะ แล้วก็เทคนิคของนักดำน้ำนะคะ ปกติเวลาดำน้ำเราจะใส่แมส ที่เป็นหน้ากากเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าตา การเกิดฝ้าเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเลย ลักษณะการเกิดก็เหมือนกันเลยค่ะว่าอุณหภูมิแต่ละที่มันไม่เท่ากันนะคะ มันก็เลยทำให้อากาศเนี่ยมันจับตัวกันเป็นน้ำของนักดำน้ำนะคะ เขาจะใช้การแบบเหมือนฟิล์มแว่นฟิล์มอะโดยใช้แชมพูสบู่ หรือว่ายาสีฟันนะคะ ฟิล์มเสร็จนะคะ บางๆตรงบริเวณ แว่น เคยเห็นไหมคะแว่นดำน้ำเนี่ยฟิล์มข้างในนะคะ ฟิล์มเสร็จปุ๊บเขาก็ไปล้างน้ำออกนะคะ แล้วก็เทออกแล้วก็เอามาใส่ หลังจากที่ลงไปในน้ำเนี่ยตัว ที่เราฟิล์มไว้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสารเคลือบที่ไม่ให้เกิดไอน้ำค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ลองดูกันได้นะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนเนี่ยมีปัญหาแว่นเป็นฝ้าอยากจะให้แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ